เร่นีแบบขวดกีนแต่พสตหน่อยกี่เป็นแนเป๊ะอยาวก็อ่ะเด็กเ่งนีเด็กกีอระใครเดเตียบะใครเอาไปได้ตาชอตเตเลสอารนเนาะนายกตเบคัวภาหาคือซาว่าไม่กี้นี่โอ้ดียาเนาะเรืยองนี้เด็คั่วมือมาเนาะโอเคตะกีนบากว่าไม่สิบยาบบาวันน่ะโอด

摸一只出也是家，在哪能？不嘞<我>，样的？在哇？你搞个球嘛？皮拉皮呼，皮拉个不爬？嗯，爬不爬？但是，我也是没他哭了不让带，哭了没皮的。六 B。 Kwa tu kwa tu Kwa tu kwa tu Kuwa nai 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 tamu kwa tu teo le Nalolaa Nalolaa Kwa tu kwa tu Kwa tu la <This he has Differentrimatur>.

แต่เกินนกโคนี่เมียอะนี่แล้วสมมุติว่าอปูนี่ไม่แล่ดินะ <laughs>

นออเอนบา,นาบาตัอพอใช่ไหมที่ใช้บาตัวนะบาตัวโต่ะ